อัปเดตเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม สำหรับคนทั่วไป นายกแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้ยืนยันชัดเจน แจ้งชัดได้รับเงินอย่างแน่นอน แต่จะไม่ได้รับเป็นเงินสด ได้รับเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ล่าสุดเรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม มีการอัปเดตล่าสุดจากการสื่อสารคำพูดของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ประกาศชัดเจน เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สอง จ่ายเป็นเงินสดจะถึงมือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปประมาณ สี่ ล้านคน ไม่เกินตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หรือไม่เกิน ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างแน่นอน และหลังจากนั้นเมื่อจ่ายเงินเฟสที่สองเสร็จ จะดำเนินการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่สาม สำหรับคนทั่วไป โดยกลุ่มบุคคลทั่วไปเงินดิจิทัลเฟสที่สามจะไม่ได้รับเป็นเงินสดเหมือนกับเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สอง แต่อย่างใด จะได้รับผ่านเงินดิจิทัลวอลเล็ตใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญเชื่อมต่อระหว่างรัฐบาลกับประชาชน และจะกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีที่ระบบสำเร็จกำหนดอยู่ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างแน่นอน ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นเผ่าภูมิและจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่ก่อนหน้าได้ให้สัมภาษณ์สื่อไว้ว่าขณะนี้ทางรัฐบาลเตรียมความพร้อมแล้วโดยจะใช้งบกลางในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนจะใช้เม็ดเงินจากแหล่งอื่นๆหรือไม่ก็ต้องขอดูรายละเอียดอีกครั้ง และสำหรับเงื่อนไขผู้ที่ผู้ที่จะได้รับเงินดิจิทัลเฟสที่สามก็ได้แก่กลุ่ม ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ปิดรับลงทะเบียนก็คือ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้น ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมสรรพากรประมวลข้อมูลผู้ที่มีรายได้ เจ็ด วันก่อนเปิดลงทะเบียนโครงการ ส่วนสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รอความชัดเจนจากครม.สำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ต้องรอความชัดเจนจากครม.อีกครั้ง เปิดให้ลงทะเบียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็น่าจะเป็น สาม ธนาคารของรัฐบาล เป็นการอัปเดตข่าวเรื่องเงินดิจิทัลล่าสุดวันนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ